ในปัจจุบันนะคะการแพทย์จีโนมิกส์หรือเวชศาสตร์จีโนมนะคะนับเป็นความก้าวหน้าโดยการตรวจรหัสพันธุกรรมเชิงลึกรวมถึงการตรวจยีนเพื่อค้นหาโรคที่จะเกิดจากการถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้โรงพยาบาลเรานะคะได้รับเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกที่ได้รับการรับรองเป็นผู้ให้บริการด้านเวชศาสตร์จีโนมจากกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
การตรวจวิเคราะห์ยีนนะครับนอกเหนือจากเชิงวินิจฉัย เราเอามาใช้ในเชิงป้องกันนะครับเพื่อค้นหาความเสี่ยงโรคมะเร็ง โรคหัวใจนะครับผมเพราะว่าเราพบอุบัติการณ์ของโรคสองกลุ่มนี้ค่อนข้างจะสูงนะครับเราใช้เทคโนโลยีเรื่องของ
ครับ สูงครับผม
next generation sequencing คือการถอดรหัสพันธุกรรมแบบคู่ขนานไปนะครับผมทำให้สามารถเกิดความรวดเร็วแล้วก็แม่นยำ
อืม ครับ
ในปัจจุบันเราพบว่าการตรวจยีนเนี่ยมีประโยชน์ตั้งแต่ทารกในครรภ์มารดา การตรวจยีนมีผลสำหรับคนปกติที่สนใจในสุขภาพของตนเองในโรคบางกลุ่ม การตรวจยีนเขาอาจที่จะรู้ความเสี่ยงเหล่านี้ได้ล่วงหน้า โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีลูกคนแรกเป็นโรค ในอนาคตติดตามเราไปครับ เรากำลังตรวจยีนของทารกที่มีการเจ็บป่วยอย่างรวดเร็ว
ครับผม
และเข้าแอดมิดเพื่อให้รู้ในเร็ววัน เช่น ภายใน สี่ สัปดาห์ว่าทารกเหล่านี้เป็นโรคอะไร
กัน
ว่าการตรวจยีนแบบนี้ครับนวัตกรรมปัจจุบันเนี่ยครับเราไม่จำเป็นต้องมาที่โรงพยาบาลแล้วครับ
อืม
ผู้ป่วยสามารถได้รับการบริการทางเวชพันธุศาสตร์โดยที่อยู่ที่บ้านก็ได้ครับเราสามารถทำ
ครับ อืม
home care ได้อันนี้ครับอีกหน่อยท่านจะเห็นว่ามันจะลงไปสู่ร้านร้านยา
อืม
สามารถรับบริการการตรวจทางเภสัชพันธุศาสตร์หรือเวชศาสตร์จีโนมได้โดยการเก็บตัวกระพุ้งแก้มนะครับเป็นแหล่งของการทดสอบ ดี เอ็น เอ ครับ
Multi-omics ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ
ครับผม
เเวลาเราดูเรื่องของ ดี เอ็น เอ ของยีนเนี่ยมันก็มีการดูต่อไปเรื่องของ byproduct อาร์ เอ็น เอ เรื่องของโปรตีนนะครับเรื่องของโมเลกุลต่างๆ เมื่อเวลาเอามารวมกันแล้วเนี่ยถ้าพูดให้เข้าใจง่ายคือเรื่องของ
ครับ
Multi-omics สุดท้ายแล้วนะครับเรื่องของเอ
ครับผม
ไอ เรามาใช้ในการแปลผลเรื่องของพันธุกรรมนะครับผมหรือแม้กระทั่งเรื่องของ Multi-omics ในอนาคตเองก็ตาม
อืม
เพื่อจะให้มันแม่นยำมากขึ้น